สวัสดีครับ สวัสดี เราก็กลับมาเจอกันรอบดึกเนาะของวัน นี้ก็เข้าสู่วันที่ห้า ของเดือนหกแล้วนะครับ <coughs> ก็ อืมไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะมีเรื่องซีเรียสอะไรมาพูดกัน แต่ว่าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่ผัวไปมีเมียน้อยนะ ว่าผัวไปมีเมียน้อยเนี่ยเราสมควรที่จะทำตัวอย่างไรนะ แล้วก็เอ่อสมควรจะคุยกับใคร แล้วก็จะปรึกษาใคร อันนี้ไม่ได้เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญเรื่องบนเตียงหรือไปแก้ปัญหาครอบครัวของใครนะฮะ จริงๆแล้วการที่ผัวไปมีเมียน้อยเนี่ย มนุษย์เมีย จะต้องดูหลายๆกรณีก่อนว่าตัวของเราเองเนี่ยมีจุดบกพร่องอะไรตรงไหนไหม หรือมีอะไรที่มัน มันยังขาดขาดหรือมันยังเกินเกินมันล้นล้นตรงไหนไหม คือคนเราเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะ มันต้องดูให้ออกว่าผัวเราต้องการอะไร นะ ผัวเราอยากได้อะไร เรามีข้อเสียตรงไหน เราก็ต้องรู้จักปรับปรุง อย่างบางครั้งเรารู้ว่าผัวเรามีข้อไม่ดีตรงไหน เราก็ต้อง แบ่งรับแบ่งสู้คนละครึ่งครึ่งหรือไม่ก็คุยกันดีๆบอกดีๆนะว่าเออทำแบบนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรก็ก็คุยกันได้คนเรามันเป็นผัวเป็นเมียกันถูกป่ะคนเราก่อนที่มันจะมาตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะ อย่างน้อยมันต้องมีการเรียนรู้กันมาแล้วนะยกเว้นประเภทที่แบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะก็เท่านั้นเอง จะบอกอย่างหนึ่งว่า เวลาผัวไปมีเมียน้อยเนี่ยอย่าไปอวดดีกับผัว อย่าไปหาเรื่องอ้อนมืออ้อนตีนผัว อย่าไปประชดผัวให้เราทำตัวยังไง คือเราต้องทำตัวเองให้เป็นนางพญาอยู่เฉยๆและอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปสอดเสียดสารแนพูดมากไปประชดผัวเดี๋ยวมันจะเจอตีนเขาเขาให้แล้วถ้าหากว่าจะคิดอยู่เหนือผัวเนี่ยนะก็จะบอกว่าอย่างแรก เราต้องสามารถเลี้ยงตัวเองได้ มีงานมีการทำที่ดีมองโลกในแง่ดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งผัวไม่ใช่ให้ผัวมาเลี้ยงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ รู้จักทำหน้าที่เมียที่ดีเว้ยต่อมาดูซิว่าเมียน้อยเนี่ยมันมีข้อดีอะไรที่เราไม่มี ถ้ามันมีข้อดีอะไรในสิ่งที่เราไม่มีก็เอามาปรับปรุงใช้กับตัวเองซะจริงไหมจ๊ะ อย่าปล่อยตัวเองให้โซ คนบางประเภทนะเว้ยเวลาผัวไปมีเมียน้อยนะโอ้โห มันจะฟูมฟายรู้มันเป็นกันทุกคนแหละเพราะนี่ก็เคยผ่านประสบการณ์เหมือนกันเมียไปมีเมียน้อยเว้ยโอ้พูดผิดเมียไปมีผัวน้อยเว้ยแล้วยังไงก็ปล่อยตัวให้โซมเหมือนกัน แต่ทีนี้ก็ไปปรึกษาเพื่อนๆเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวนะใช้เวลากับตัวเองสักพักหนึ่งก็เลยมาคิดว่าการที่เราถูกนอกใจเราต้องทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้สวยจากคนที่ไม่มีกล้ามก็เข้าฟิตเนสให้มันมีกล้ามบึ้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 มหน้าตาไม่ต้องดีทีนี้เรื่องมึงเอ้ยพูดตามมารับไม่หวัดไม่ไหวถึงอยากจะบอกว่า ผู้หญิงที่ผัวไปมีเมียน้อย อย่าปล่อยตัวเองให้อ้วนตูตาเป็นอีช้างน้ำอย่าปล่อยให้หน้ามันอย่าปล่อยให้ผมเผ้ากระเซอะกระเซอต้องมาปฏิวัติตัวเองให้สวย อย่างโง่กว่าผัว และอย่างโง่กว่าเมียน้อย ถ้าเมียน้อยมันมีดีมากเท่าไหร่ เราต้องทำให้ยิ่งมากกว่ามันเท่านั้น จงจำไว้นะจ๊ะ มนุษย์เมีย หัดพูดจาดีๆฉอรอกกับผัวซะบ้าง หรือไม่บางครั้งถ้ารู้ว่าผัวไปไหนก็เอาหูเอานาเอาตาไปอยู่เฉยๆเป็นนางพญาจ้าตราบใดที่ผัวยังเลี้ยงเราอยู่ อย่าไปอวดดีกับมัน เพราะมันไม่เป็นผลดีจำไว้ผู้หญิงยุค สองพันสิบเจ็ด ไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายนะจ๊ะ อย่างโง่รู้จักทำมาหากินจ้า หรือจะให้ผัวเลี้ยงไปตลอดชีวิตก็ไม่ใช่ บางครั้งเราต้องดูสารร่างสารรูปตัวเองด้วยว่าทำไมผัวถึงไปแบบนั้น อีกกรณีหนึ่งผัวมันอาจจะเร็วโดยสันดาน ก็สรุปง่ายๆคือว่าถ้าผัวไปมีเมียน้อยคือคิดได้แต่ต้องลุกขึ้นมาสู้เสียใจไปก็เท่านั้นนะ ถ้าผัวไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านน่ะหรือว่าตัวเราไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านน่ะจงอย่าฟูมฟายนานจำมึงต้องลุกขึ้นมาทำมาหากินเข้าใจไหมอย่างโง่ อย่าสร้างกระแสด้วยการเรียกผัวจะฆ่าตัวตายหรือจะหนีออกจากบ้านมันไม่สนุกและมันไม่ฉลาดจำไว้เมื่อไหร่ผัวนอกใจเราต้องลุกขึ้นมาสวย เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยหยุดสวยได้ไงล่ะ เมียน้อยก็ฆ่าไปแดกกันสิจำไว้ต้องทำตัวให้มีคุณค่ารู้จักทำมาหากินรู้จักทำงานทำตัวให้สวยเมียน้อยสวยเท่าไหร่กูต้องสวยเมื่อไหร่ที่คนเรานะถ้ามาทำตัวมีคุณค่าและอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวผัวมันก็กลับมาหาเองนั่นแหละบอกได้คำเดียวผู้ชายนะมันชอบอะไรที่มันไปกินใหม่ๆพอนานๆไปเดี๋ยวมันก็เบื่อแต่แต่ต้องรู้จักทำตัวให้สวยนะฟูมไฟไปก็เท่านั้นแหละฉะนั้นอย่าหยุดสวย